สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎ หรือลัคนากรกฎสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่ 1 ธันวาคมถึง 15 ธันวาคม 2565 ค่ะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อาจารย์ขอกำลังใจด้วยนะคะ ช่วยกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะเรามาเริ่มต้นดูพลังงานไพ่ความรักให้กับชาว ราศีกรกฎนะคะ พลังงานไพ่จากไพ่นางฟ้า Romance Angel นะคะ ท่านได้ไพ่ Forgiving and Learning นะฮะ น่าจะเป็นการปรับความเข้าใจนะคะ การยกโทษการให้อภัยกับสิ่งที่มันเป็นประเด็นปัญหาที่ทำให้ชีวิตท่านไม่มีความสุขในความสัมพันธ์นะ Release your ex นะคะแล้วก็มาเริ่มต้นคุยกันใหม่ เปิดอกคุยกันนะ Give open mind เปิดอกเปิดใจคุยกันในความรู้สึก ที่แท้จริงนะคะการมองต่างมุมเนี่ย มันจะต้องมาปรับเข้าหากันว่ามันอยู่ตรงจุดไหนนั่นเองนะคะก็จะ เป็นการปรับความเข้าใจกันถ้ามีปัญหาอยู่นะคะไพ่ก็จะประมาณนี้ โอเคมาดูพลังงานไพ่ของคนมีคู่เลยค่ะ คนมีคู่ชาวกรกฎนะคะ พลังงานไพ่ของท่านได้ไพ่ พระราชาถือดาบความมั่นอกมั่นใจว้าว Emperor อีกต่างหาก ไพ่แบบโดดเด่นโดดเด่นจริงๆนะคะเป็นไพ่ที่แบบดูงามสง่ามากนะคะ ดูเป็นพลังงานของความเข้มแข็ง ความมั่นใจความแบบเขาเรียกว่าเชื่อมั่นตัวเองสูงนะ ราชาดาบ Emperor ราชินีไม้นะคะไพ่เจ็ดถ้วยน่าจะไม่ได้ เขาเรียกโฟกัสในความรักสักเท่าไหร่นะคะตอนนี้นะคะเพราะว่า เป็นไพ่เจ็ดถ้วยขยายด้วยไพ่ห้าดาบ เหมือนอาจารย์มองกรกฎปกติจะเป็นคนที่อ่อนโยนการแบบ ยอมเพื่อคนอื่นหรือเอาอกเอาใจคนอื่น take care คนอื่นได้ดี แต่เวลาท่านจะแข็งขึ้นมาเนี่ยบอกเลยนะพลังงานกรกฎคือพลังงานของดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนเนาะ จะมีความที่แบบเวลาโกรธใครนี่โกรธจริงเลยนะเนี่ยท่านกำลังโกรธหรือไม่พอใจคนรักของท่านอยู่ก็ได้ห้าดาบ การทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งและท่านก็จะไม่ยอมด้วยนะ ไม่ยอมที่จะง้อไม่ยอมที่จะให้อภัยง่ายๆด้วย ไม่ง้อแล้วก็ไม่ให้อภัยง่ายในปัญหาที่เกิดขึ้นนะเป็นเรื่องอะไรอยู่นะคะ ขอเพิ่มด้วยนะคะเป็นเหมือนท่านแบบ เฮ้ย ไม่อะไรอะจะบอกว่าไม่ต้องการเลิกก็ไม่ใช่อะแต่เหมือนจะเป็นการดัดนิสัยของอีกฝ่ายไหมว่าท่านมีเขาเรียกว่ามีความดีพออะนะคะเกิดอะไรขึ้นท่านถึงได้แบบปรับเปลี่ยนตัวเองไปอีกมุมหนึ่งเลย5ถ้วยความเสียใจนะ1ดาบ อัศวินถ้วย10ถ้วย10ไม้ปัญหาก็น่าจะเกิดจากที่คนของท่านนี่แหละ ที่ไม่ได้มีเวลาหรือไม่ได้ใส่ใจกับท่านในช่วงนี้สักก็ได้ถ้าเป็นคนที่อยู่ด้วยกันมานานนะอาจจะตอนนี้คนของท่านอาจจะบ้างานมาก ไปทุ่มเทกับงานจนลืมว่ามีท่านคอยอยู่อะไรประมาณนี้ก็จะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจแล้วเกิดความรู้สึกแบบ ท่านก็แอนตี้แล้วก็กลับมาดูแลตัวเองไม่ใส่ใจเขาก็ได้นะคะ หรือใครที่อยู่ในยิ่งอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย นะคะไพ่ก็จะบอกว่า เขาคนนั้นน่ะ ยังไม่สามารถแก้ปัญหาเก่าอะไรได้ท่านให้โอกาสมามากพอแล้ว เหมือนชาวกรกฎจะบอกเลยว่าเวลาฉันเด็ดขาดหรือเวลาผมเด็ดขาดขึ้นมาคุณจะหนาวเลยแหละอะไรประมาณนั้นนะ ไพ่ออกประมาณนั้นจริงๆว่าคุณจะไม่แคร์แล้วก็ได้ นะคะ ต่อไปดูคนคนนั้นของชาวกรกฎบ้างนะ พลังงานไพ่ถอดความรู้สึกของคนคนนั้นอยู่ ไพ่8ถ้วย7ไม้ Emperor ประมาณว่า มีอีโก้ทั้งคู่นะ Judgment แต่อย่างน้อยเขาน่าจะลดทิฐิลงแล้วค่ะคนคนนี้นะอาจารย์มองนิสัยเขาก็คล้ายๆกับ ชาวกรกฎนะตอนนี้คือเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองและเป็นคนคิดว่า จะไม่ยอมอะไรง่ายๆยิ่งโดยเฉพาะถ้าคิดว่าตัวเองถูกนะจะไม่ยอมเลยแต่นี่น่าจะรู้ว่าตัวเองผิดค่ะ นะคะเพราะมีไพ่ยอมขึ้นมาภาพคนนั่งคุกเข่า อาจจะคุกเข่าขอโทษ Return Judgment ขอปรับความเข้าใจในสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจอะไรประมาณนี้เขาจะพยายามง้อ พยายามปรับนะคะเขารู้ว่าเขาผิดนะไพ่จะบอกประมาณนั้นแล้วจะยังไงต่อ จะยังไงต่อนะคะ ไพ่6ดาบ5ถ้วย9ดาบ 1ถ้วย แล้วก็7เหรียญนะคะ พลังงานไพ่นะคะแน่นอนละค่ะ อาจารย์บอกเลยว่าคนนี้ยอมละ <laughs> นางคุกเข่าทั้งสองใบเลยยอมละ ฉันยอมเธอแล้วอะไรประมาณนี้นะ ฉันไม่ต้องการเสียเธอไปหรอก ฉันยังรักยัง หวงแหนเธออยู่มากนะกลับมาเถอะอะไรประมาณนี้นะเหมือนเขาไม่สบายใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนอนไม่หลับอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็ต้องง้อและปรับความเข้าใจและเป็นฝ่ายที่จะง้อคุณค่อนข้างหนักเลยอะนะคะอาจจะมีซื้ออะไรมาเป็นของฝากนะมาเป็นแบบเหมือนกับการขอโทษนะซื้อของมาปรับความเข้าใจด้วยนะจะเป็นของมีค่าสักอย่าง ให้กับชาวกรกฎนะสำหรับคนคนนี้เขาจะ มีสิ่งที่มาแสดงถึงความขอโทษแบบจริงใจอาจจะพูดแบบนั้นเลยนะคะ โอเคก็จะประมาณนี้เรามาสรุปแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นจากไพ่นะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคน ไพ่ขึ้นราชาไม้ สองดาบ สี่ไม้เท้า เด็กถือถ้วยแล้วก็ไพ่ The Star ชุดนี้สวยนะเพราะจะเป็นภาพคนสองคนจับมือกันเนาะนี่แหละค่ะสรุปแล้วเนี่ยแล้วก็มีไพ่พิธีแต่งงานด้วย สรุปแล้วปัญหาเนี่ยมันจะต้องถูกปลดล็อกเปิดใจคุยกันนะคะ เสิร์ฟความรักกันอีกครั้งเราสองคนคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะเขาก็จะบอกงี้เราสองคนเป็นคู่กันแล้วล่ะไม่ว่าจะ เรื่องหนักเรื่องอะไรเข้ามามันก็ต้องผ่านไปได้อะไรประมาณนี้ เขาบอกว่าเขายอมแล้วทุกอย่างจริงดูสภาพก็รู้ค่ะนะคะนี่คือข่าวดีความรักของชาวกรกฎคนมีคู่ค่ะ ต่อด้วยคนโสดนะคะ พลังงานดวงคนโสดค่ะเป็นไพ่ราชาเหรียญ ไพ่ราชาดาบ ราชินีถ้วย Judgment Strength คนโสดนะคะดวงปักนี้ถือว่าดีค่ะคุณจะมีคนดีๆเข้ามาเป็นคนมี ฐานะมีความเป็นอยู่ที่ดีหน้าที่การงานดีโปรไฟล์ดีมากๆเป็นคนใจดีด้วยเป็นคนที่เขาเรียกว่า อยู่ในสังคมที่มีชื่อเสียงนะไพ่ Judgment Strength เป็นคนที่คุณคิดไม่ถึงว่า คนระดับนี้ จะแบบ เราจะเข้าถึงเขาได้ยังไงนะคนโสดคุณสามารถมีบุญวาสนาที่จะเจอคู่ที่ มีอำนาจบารมีมีฐานะที่ดีมากๆเข้ามาเป็นบุญของคุณจริงๆนะคะ สำหรับปักนี้นะอาจารย์เห็นแบบนั้นนะไม่ว่า ผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่เก่งบุคลิกภาพเนี่ยโดดเด่นมากทั้งสวยทั้งเก่งนะคะประมาณนั้นแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะเจอผู้ชายมีความสามารถเหมือนกันค่ะ ราชาดาบมีภาวะของความ เป็นผู้นำและสำคัญเป็นคนใจดีนะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้อะไรประมาณนี้ที่จะเจอนะคะ Wheel of Fortune จริงๆค่ะ8ไม้เท้าเห็นไหม ไพ่ Wheel of เนี่ยกงล้อชะตาจัสมินจะต้องเป็นคนที่เคยเป็นคู่กันในอดีตชาติมาก่อนนะฮะไพ่8ดาบเด็กถือถ้วยแล้วก็ The Magician เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่8ดาบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ โลกจะต้องเปิดละ โลกชีวิตของคุณโลกแห่งความรักได้ถูกเปิดออกนะคะไพ่เด็กถือถ้วยและ The Magician มีสิ่งดีๆเข้ามามีคนดีๆและเป็นคู่แท้ของท่านเข้ามาในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนค่ะ ปักนี้นะคะคนโสดจะเจอคู่แท้ค่ะค่ะขอให้สมหวังเหมือนไพ่ขึ้นเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ